สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ภาพาเพื่อนๆมานั่งอยู่หลังบ้านนะคะ เพื่อนๆคงจะจำได้นะคะ ที่เก่านะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้วันที่2วันที่3แล้วนะคะที่ เข้าเขตโอเทิมนะคะ พี่ภาก็เริ่ม เอาต้นไม้พี่ภาใส่ กระถางนะคะ เพื่อจะได้ <coughs> อากาศหนาวมาพี่ภาได้ยกเข้าไป ไว้ในบ้านได้นะคะ เพื่อนๆขา เพื่อนๆมาดูกันนะคะ พี่ภาปลูก นี่ค่ะคือพริกของพี่ภานะคะ พริกต้นนี้นะคะ อายุ ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะ พอ เขาเป็นดอกเป็นอะไรเสร็จนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะพักต้น เราก็ปล่อยให้เขา หมดดอกแล้วจริงๆนะคะ พี่ภาก็ตัดทำสาวเลยค่ะตอนนี้ทำสาวอ้อๆเลยนะคะ ลูกก็ออกมาอย่างนี้นะคะ นี่ รับรองความเผ็ดค่ะเพื่อนๆค่ะเผ็ดมากเผ็ดชนิดที่ว่าสะดุ้งเลยไอ้หยาเลยล่ะค่ะ นี่นะคะพริกของพี่ภานะคะ กระถางนี้ อยู่ทนอยู่นานค่ะ2 ปีแล้วนะคะ นี่เข้าปีที่2นะคะ ส่วน กิ่งมันยาวเกินไปพี่ภาก็จะตัดเอามาเสียบอย่างนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มาเสียบมันก็ขึ้นโอ้ my god ทำไมมันง่าย แล้วก็พริก พี่เพื่อนๆค่ะ อันนี้เขาเรียกสวรรค์ปูดของพี่ภานะคะ คือพี่ภาน่ะมีเม็ด แมงลักอยู่ถุงหนึ่งใช้ปีที่แล้วไปแล้วถุงหนึ่ง แล้วก็ ปีนี้นะคะ ปีนี้พี่ภาก็ เอามาปลูกมันก็ขึ้นดีดีนะคะ พี่ภาก็หลั่นล้าเลยมันขึ้นเยอะมากนะคะ มาดูตอนเช้าเกลี้ยงเลยค่ะ สล็อกมันมากินเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็วันหนึ่งพี่ภาก็มานั่งถอนหญ้าถอนอะไรเนี่ยตามพื้นเนี่ย พี่ภาไปเจอต้นหนึ่ง ต้นโผล่ขึ้นมานิดนึง มันใช่ไหมมันใช่ไหมจะบี้ใบมาดม ก็กลัวมันจะตายนะคะ พี่ภาไปก้มดม แฟนถามว่าไปเธอไปก้มทำอะไรบอกฉันดมดูว่ามันใช่ต้นแมงลักใช่ที่ฉันคิดไหมต้นแมงลักพี่ภาก็ตอนนี้ได้แล้วค่ะ นี่เด็ดยอดมันซะให้มันแตกนะคะ แต่เขาก็ มี ช้ำๆนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็ส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้พี่ภาเพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขาจากกระถางเล็ก นะคะ ถ้ากระถางเล็กเขาจะไม่โตนะคะ สงสัยไม่ทันแล้ว นะคะ พี่ภาก็มาเปลี่ยนได้ นี่เพื่อนเขานะคะ อันนี้มาเปลี่ยนพอได้กระถางมาพี่ภาเนี่ยไม่ยอมซื้อกระถางนะคะ พี่ภาจะไปคาบูเซล แล้วก็ไปซื้อกระถางถูกๆมา นี่ค่ะ ไปได้กระถางมานะคะพี่ภาก็มาเปลี่ยนให้เขา ขอโทษเสียงข้างบ้านนะคะนี่ค่ะมะเขือจริงๆเขางามใบมากงามบ้าใบถ้าบ้านเราเขาก็จะเรียกบ้าใบนะ พี่ภาก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยมีบางต้นนะคะพี่ภาเด็ดยอดนะคะเด็ดยอดให้เขา นี่ค่ะ นี่ค่ะรุ่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆนี่รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะมะเขือค่ะมะเขือมะเขือดีใจมาก อันนี้มะเขือยาวอันนี้มะเขือยาวนะคะเห็นไหมใบเขาจะมีสีม่วงนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะคือความภูมิใจของพี่ภานะคะที่ได้ปลูกแล้วส่วนนี้นะคะ ไม่ใช่หญ้านะ ต้นเบญจมาศนะคะต้นเบญจมาศที่มันยาวๆแล้วพี่ภาก็เอามาเสียบเห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นมาเขาก็จะเตก ขึ้นมาเราก็จะได้อีกเยอะแยะ แล้วส่วนพริกนะคะพี่ภาไม่มีกระถางอีกตามเคยน่าสงสารไหม พี่ภาก็จะใส่อันเล็กๆไว้เขาก็จะไม่ค่อยโต นะคะแต่พอเราใส่กระถางใหญ่ให้ปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกหน้าแตกหลัง นะคะไม่เป็นไรพี่ภา เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ภาได้กระถางมาแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ภาจัดให้เขา นี่ค่ะ ความภูมิใจของพี่ภา มะเขือ ได้กินแน่นอนนะคะส่วนนี่นะคะ ไม่ใช่ไม้เสียบธรรมดาที่ว่านั่นนะคะทำไมถึงมีนี่ติดไว้เพราะว่าพี่ภาต้องเก็บรักษาเอาไว้ค่ะนี่ นะคะเพื่อนๆผักกาดหินผักกาดหินที่ มันฉุนๆนิดนึงเราเอามาเก็บ เราเอามาจิ้มกับลาบกับส้มตำโอ้ยแซ่บขนาดแซ่บหลายนี่นี่นี่ต้นเล็กมัน นี่นะคะถ้าเพื่อนๆคงจำได้ถ้าต้นอย่างนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่ก็จะได้ดอกเยอะแยะเลยนะคะได้ลูกนะคะพี่ภาก็จะได้เก็บเอาไปให้เจ๊ ค่ะถึงจะมาอยู่ไกลบ้านเกษตรอินทรีย์ของพี่ภา นะคะ ปีนี้แดดดี เดี๋ยวพี่ภาพาไปดูนะคะว่าพี่ภาทำไว้ใช้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวพี่ภาพาไปดูนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ส้มโอนะคะนี่ส้มหม่อน นี่ส้มแท้ส้มเช้งส้ม <laughs> นี่นะคะเวลาเราทำเขานะคะอันนี้ทำได้ ยังไม่ยอมแดงนะคะเพราะแดด ขวดจะหนาไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆขวดหนาทำพร้อมกันนะคะแต่ขวดจะหนานิดนึง แต่เป็นแน่นอนค่ะเป็นแน่นอนนะคะเพื่อนๆพี่ภาเลยเอามาตั้งตรงนี้ ตั้งตรงนี้เขาจะได้แดดทั้งวันนะคะ แต่ที่ไม่เป็นก็มีนะคะ นางไม่ยอมเป็นก็มีนะคะ นางดื้อค่ะ เขย่าเขย่านะคะ นางดื้อนี่ค่ะคนดื้อนี่ นางดื้อแต่เป็นนะคะแต่เขาก็จะเป็นสีนี้นะคะ จึงใช้ได้นะไม่ต้องทิ้ง นี่นะคะ เพื่อนๆค่ะเยอะมาก แล้วก็พี่ภาได้ใช้ตลอดทั้งปีแน่นอนนะคะ จุลินทรีย์รสพระธรรมนะคะ รสพระธรรม นี่นะคะเพื่อนๆพี่ภาก็จะมาหยอดตรงนั้นนิดหยอดตรงนี้หน่อยนะคะ คนชอบอวดต้นไม้นะคะ เป็นคนที่ชอบอวดต้นไม้นะคะมีต้นไม้เราก็ต้องอวดนะคะเพราะว่า ความสวยงามของเขา ตอนนี้ ป่าของพี่ภานะคะจะเลอะเทอะมากเพราะว่าตอนนี้เป็นการ ปล่อยให้ ต้นไม้ของพี่ภาน่ะ เป็นดอกแล้วพี่ภาจะได้เก็บพันธุ์เอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทานตะวันแคะไม่ว่าจะเป็นทานตะวันยักษ์ที่ว่าใหญ่มากนะคะ นั่นก็เหมือนกันแต่เดี๋ยวพอเป็นเสร็จสักพักหนึ่งพี่ภาต้องหาของมาครอบเอาไว้ เพราะว่าคุณกระรอกนะคะขึ้นมาจัดการ โอเคนะคะเพื่อนๆเรากลับไปดูต้นมะเขือพี่ภาดีกว่า แล้วตรงนี้นะคะเพื่อนๆถามว่าต้นอีหยัง ถ้าบ้านเราเขาก็เรียก นี่คือต้นผักแพรวนะคะเพื่อนๆ พี่น้องเราชาวทางอีสานชอบรับประทานค่ะ เรานะคะเพื่อนๆเวลาเราไปเคี้ยวนะมันจะซ่าๆนะคะ แต่มันมีผลดีกับฟันของเรามากนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นทานไปเถอะค่ะแล้วเวลาปลูกนะคะ เพื่อนๆขามันปลูกง่ายปลูกได้ปลูกอะไรซะเหลือเกินเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมคะ ที่เขาขึ้นอย่างเงี้ยตัดไปเลยค่ะแล้วก็จิ้มลงดินไปเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะเขาไม่ชอบให้ไปยุ่งกับเขามาก เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาพร้อมที่จะเกิดนะคะ พี่ภามีเยอะแยะพี่ภาไม่ค่อยทาน พี่ภาไม่ค่อยชอบพี่ภาว่ากลิ่นมันแรงส่วนนี่หักเดี๋ยวไม่เป็นไรเขาเริ่มได้ที่แล้วเดี๋ยวพี่ภามา ง้อเขาหน่อยนึง ต้นนี่นะคะต้นผักกาดหินพี่ภานะคะเมื่อกี้พี่ภายก ต้นโน้นเขาออกไปเขาก็เลย ลมเป่าเขาหักเลยค่ะมันหนักลูกมัน โอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าผักพี่ภา นะคะเยอะแยะตะแปะขายไก่เลยค่ะแล้วมาตรงนี้ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ถ้าทำขนมจีนนะคะ ก็จะเป็นผัก สะระแหน่ตอนนี้ยอดก็ยาวขึ้นเลยนะพี่ภาต้องเดี๋ยวพี่ภาก็มาตัดสั้นอีกนะคะ ให้เขาขึ้นใหม่ แล้วก็นี่ก็ต้องโอนะคะ ก็ผสมมาด้วยนะคะ ส่วนมะเขือส่วนมะละกอพี่ภาจะได้ทานไหมนะเพื่อนๆคงจะรู้จักดีนะคะ อันนี้ ต้นใบบัวบกค่ะ ก็คงรู้จักดีเนาะ นี่ค่ะก็คือผักหลังบ้านพี่ภานะคะเพื่อนๆปลูกเถอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรเราปลูกได้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยปลูกไม่ขึ้น ไม่มีหรอกค่ะมืออ่อนมือเย็นมือร้อนไม่มีหรอกค่ะขยันปลูกขยันรดน้ำมัน นะคะส่วนนี้ ขอโทษนะคะ ส่วนนี้คือ เวลาเราผัดไทยอ่ะลืมชื่อกุ้ยช่ายนะคะเวลาเราผัดไทยเราก็จะ ง่ายๆนะคะไม่ต้องวิ่งไปเก็บไกลหน้าหนาวในสวนพี่ภามันจะยุบลงไป มันจะหายไปทั้งหมดเลยนะคะแต่พี่ภาจะยกกระถางเนี่ยเข้าไปข้างในพี่ภาก็สามารถมีกินตลอดปีนะคะ นี่แหละค่ะ เราต้อง หัดนะคะหัด ประยุกต์ว่าเรามาอยู่ต่างประเทศนะมันไม่ค่อยมีอ่ะ แล้วเราจะทำยังไงให้มันมีกินให้ได้ตลอดนะคะ เพื่อนๆมะละกอนี่ก็คงจะอีกนานนะคะ <laughs> นางไม่ชอบนะคะคงจะหนาวมากสำหรับนางนะคะนี่แหละค่ะ เพื่อนๆคือผักสวนครัวของพี่ภานะคะไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็ไม่มีอะไรยากสำหรับเราเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย